สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับก็คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับเหรียญ10 บาทแบบวาระนะครับเหรียญ10 บาทแบบวาระคืออะไรนะครับก็คือเหรียญ10 บาทวาระต่างๆนั่นเองนะครับมีผลิตออกมา ทั้งหมดนะครับที่ผลิตออกมาก็61 แบบ 61 วาระนะครับอันนี้ผมมาแนะนำเฉพาะวาระที่ผมเน้นรับซื้อนะครับก็เดี๋ยวดูคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็แนะนำเฉพาะวาระที่รับซื้อนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับ วาระแรกนะครับที่รับซื้อก็คือเหรียญ10 บาทออมสินนะครับ วาระออมสินนะครับ นี่นะครับก็เป็น ครบ 80 ปีธนาคารออมสินนะครับยังพบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียน สภาพผ่านการใช้งานนะครับรับซื้อเหรียญละ30 บาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญวาระแรกนะครับ ออมสินนะครับก็ดูตามนี้เลยนะครับขายได้นะครับผมรับซื้อนะครับใครเจอก็เก็บสะสมไว้นะครับพอมีหลายๆเหรียญค่อยส่งมาขายก็ได้นะครับอันนี้ออมสินนะครับ รับซื้อเหรียญละ30 บาทนะครับ วาระต่อไปนะครับก็จะเป็น2วาระนี้นะครับ อันนี้ เหรียญ10 บาทเอเปกนะครับจำนวนการผลิต1ล้านเหรียญแล้วก็10 บาทครุฑนะครับจำนวนการผลิต5ล้านเหรียญนะครับ2วาระนี้ผมรับซื้อเหรียญละไม่เกิน100 บาทนะครับราคาตามสภาพนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพผ่านการใช้งาน สภาพดีหน่อยนะครับก็จะซื้อเหรียญละ100นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานที่ ชำรุดมีคราบหรือว่า ไม่สวยนะครับก็ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ50 บาทนะครับอันนี้พิจารณาตามสภาพนะครับ นี่นะครับ มี3วาระนะครับที่รับซื้อนะครับวาระอื่นๆที่สอบถามกันมาตอนนี้ยังไม่ได้รับนะครับก็เป็นวาระที่แบบผลิตออกมาเยอะแล้วก็ยังไม่ได้รับความนิยมนะครับหลักๆเลยซื้อ3วาระนี้นะครับออมสินเอเปกครุฑนะครับอันนี้เป็นแบบ เหรียญ2เหรียญนะครับเหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญนะครับเก็บสะสมไว้แล้วค่อยส่งมาขายก็ได้นะครับหรือว่าใครที่มีเป็นถุงนะครับ ใครที่มีเป็นถุงนะครับรับซื้อนะครับถุงละ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะครับ นี่นะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับเหรียญ10 บาทครุฑนะครับถ้ามีเป็นถุงยกถุงแบบนี้นะครับซื้อถุงละ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับเอเปกก็เช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับเอเปกการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกนะครับรับซื้อถุงละ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับอันนี้เป็นยกถุงนะครับยกถุง100เหรียญออกจากกรมธนารักษ์ 1,000 บาทนะครับขายได้ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะครับใครที่แลกไว้ตอนช่วงนั้นก็น่าจะคุ้มค่านะครับมูลค่ามันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับโอเคนะครับใครที่มีเหรียญต้องการจะขาย ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับอันนี้เป็นไลน์การติดต่อของผมนะครับ LINE @734GSFLF นะครับก็รับซื้อจริงติดต่อได้นะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ